สวัสดีครับผมพบกันเช่นกับช่อง KhnMeuxng TOY สำหรับคลิปนี้ก็เรามาพบกันกับชุด Happy Meal นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดที่ Happy Meal นะครับไปร่วมกับทางของเล่น NERF นะครับผมก็อันนี้เป็นชุดที่สามนะครับผมก็น่าจะเป็นรูปรูปบาสหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูครับ ถุงเนี่ยค่อนข้างจะถุงที่จะใหญ่นะครับผม แบบ เป็นของในแบบใหญ่กว่าตัว เซตสองเซตที่ผ่านมานะครับ มาแกะดูกันเลยครับ แกะมาก็เนี่ยจะมีเป็นกระดาษนะครับที่เอาไว้ทำเหมือนเป็นรูปกลวยนะครับผมนี่ ไม่รู้นะว่าจะทำยังไงเดี๋ยวลองมา ดูในใบประกอบนะครับผมนี่ ดับหนึ่งนะผมก็ให้งอนะครับผม ม้วนนะครับเข้าไปนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปในรูนะครับรูกลวย แบบนี้นะครับผมแล้วก็ สามารถกดรูนะครับผมมันจะยิงเหมือนลูกบอลออกมานะครับเดี๋ยวต้องมาทำกันดูแล้วกันครับ อันดับแรกก็ เอาตัวนี้ออกมาก่อนนับจากถุง นี่ครับผมออกมาปุ๊บก็ จะเป็นแบบที่ยิงลูกนะครับผม เรายิงแล้วลูกมันก็จะตกไปนะครับ นี่ครับ ลักษณะนะครับมันเหมือนกับเวลาเรากด บริเวณปุ่มทางด้านตรงด้านข้างเนี่ยผมมันจะมีตัวสีส้มๆนะครับมันจะบีบ เข้าไปแบบนี้ทำให้ลูกบอลนะครับมันดีด ออกมาเลยครับผมนี่ ก็รูปแบบ detail ก็ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมเนี่ยดู detail รายละเอียด ก็ การใช้งานถือว่าเยี่ยมนะครับดีดออกไปแบบนี้นะครับผมเนี่ย นี่ นี่ นี่ครับ การประกอบนะครับตามที่ ได้บอกนะครับผมก็ พยายามทำให้มันเป็นรูปวงกลมนะผมแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับมันจะมีช่อง บริเวณด้านข้างนะผมก็ยัดเข้าไปให้มันลงช่องนะครับ เนี่ยพอเรายัดเข้าไปลงช่องแล้วก็จะได้ อ่ารูปแบบนะครับผมประมาณนี้นะผมนี่ รูปร่างรูปแบบก็ใส่ลูกลงไปครับแล้วก็ วิธีการเล่นนะผมก็ง่ายๆแล้วก็ นี่ครับผมดีดลูกขึ้นไปทางด้านบนนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ครับรับลูกให้มันตกลงมาที่เดิมนะครับ นี่ครับนี่ครับ อันนี้กดแบบเบาๆนะผมถ้าเรากดแรงๆก็ลูกก็จะเด้งขึ้นไป สูงขึ้นไปอีกนะครับผมนี่ ที่การเล่นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับของเล่นชิ้นนี้นะเป็นชุดที่สามนะผมในคอลเลคชันชุด Happy Meal กับ NERF นะครับผมนี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นชุดที่สามนะก็ใครมีคำถามก็ถามได้ใต้คอมอ๋อลืมไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองการสแกนนะผม คิว อาร์ Code แล้วก็เข้าไปเล่นเกมดูนะครับว่า รูปแบบเกมเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนนะผมเดี๋ยวมาสแกน แล้วมาเล่นกันเลยครับ ก็นำโทรศัพท์มาผมเปิดหน้าสแกนเลยครับ นี่ครับพอเราสแกนแล้วเราก็จะเข้าไปในส่วนของ หน้าเว็บไซต์นะครับผมรอสักครู่ครับ นี่ก็กดเข้าไปเล่นเกมนะครับผม แล้วก็อ่านนะครับผมกลับไปเล่นเกมครับ ก็ไม่อยากฟังก็กดข้ามไปเล่นเลยนะครับผม นี่ พอเรากดข้ามแล้วก็จะมีเกมมาให้ทั้งหมดสามเกมนะครับ ก็รูปแบบเกมครับก็ไม่ได้แบบจะเยอะนะครับผม ก็จำได้มากับเกมชุดบาสเนี่ยเราเล่นไปแล้วในชุดที่สองนะครับผมส่วนเกมดีดเนี่ยเราก็เล่นไปแล้วนะครับส่วนเกม อันนี้เรายังไม่ได้เล่นนะครับ เกมที่เป็นลูกแบบนี้ครับผมนี่เป็นเกมที่สองนะครับผม เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยครับ กดเข้าไปเลยครับในเกมที่สองแล้วก็กดถัดไปครับผม ก็เลือกแบบระดับง่ายเลยกันครับ นี่เกมนี้ก็ที่จริงเราได้เล่นไปแล้วนะสำหรับเกมนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้เล่นก็ไปโหลดมาเล่นนะครับผม สรุปแล้วเกมน่าจะมีเพียงสามเกมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวต้องรอว่าทาง Mac นะผมมันจะ อัปเดตนะผมเกม อื่นๆมาให้หรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้มีให้เล่นทั้งหมดสามเกมนะผมก็ใครที่ ยังไม่ได้เล่นก็ไปโหลดมาเล่นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะอย่าลืมว่ากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ